เอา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  เอาเอาเร็ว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  เอาเร็ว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  คนเข้าไปให้โกด เดี๋ยวกูลงไปนั่งอยู่หันกรรมการเล่น
กรรมการไม่ต้องเดี๋ยวยายจัดการเอง
อ้าวเร็วเร็ว
นี่โกออกแล้ว
เร็ว
ไม่มีใครคุมแล้ว
เร็ว
ตูประตูเหนียวอยู่นะเนี่ยไม่มีใครยิงได้เลยขนาดไม่มีคนเฝ้า เอานี่โยนทิ้ง
เอา
โยนบอลทิ้งแม่งเลย
ไม่ให้เขาเล่น
ไม่ต้องเล่นแล้ว โยนบอลทิ้งเลย
เอาแล้ว
เอาลงเท้า
เกือบหลุด
แต่ว่าตกลงจะ
เอาเร็ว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 
ไอ้พูดกันไว้แล้วเออ
เร็ว ขึ้นเลยขึ้นเลยเร็ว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 มือเร็วโกโก้โก้
เอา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  นี่ไงพูด
โอ้ยเนาะมึงเนาะเอาเร็ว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 
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
จะเตะขึ้นมาเห็นอย่างบักปีบ้าโก
โกมึงอยู่ฝั่งนู้น
เตะขึ้นให้หมู่หมู่บ่มีเขาก็เตะเขาโกเจ้าของแล้วเอาเร็วเร็วเร็วมันบ่มีผู้ไปกองหลังให้เร็ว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 
เฮ้ย
เอาเร็ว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 
โอ้มันนี่ละไอ้โซ
เอาเร็ว
อันนี้ก็โอ้ยนี่ก็ลื่นนี่ก็ลื่น
เร็ว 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 เอาไม่พูดเอา แล้วก็
เป็นอ้าไม่มี
เอาเร็ว
ม่วนกันอยู่สองคน แม่กับยายยายม่วนกันอยู่สองคน
โอ้หวาดเสียวเว้ย
เขาว่าอีสองคน คนอื่นเขานั่งเงียบไม่เชียร์เลย
เงียบหาใต้สู้กับยานนี่แหละ ไปมาอย่างมาเงียบดอกอยู่บ้าน โอ้ระวังเกิบหลุดใส่หัวเขาเด้อมึงนะ หายแล้วหาย อันนี้ก็ไม่ตาม ไอ้นี่ก็ โอ้ย อันนี้ก็ชนมันล้มมาแล้ว เอาเร็ว เอาเร็วโก้โก้โก้บ่ได้เข่าดอกมัดกันด้วย เกือบหลุด
เลยละ ก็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 แล้วไงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
ไม่มีใครเลยไม่มีใครเป็นเพื่อนมันสักคนแล้ว
เร็วเร็ ว ไอ้นี่ก็เอาเร็วเร็ว เอาเร็ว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  เอาแล้วก็เอาโกโก้ เอาเร็วเร็ว
ไอ้นี่ก็มันมันลองหลายรอบแล้วนะแม่ มันไม่เข้าเลย โคตรขำโอ้ยสูหาดูอย่างดอกเว้ย หัวเราะน้ำตาไหลเลย เมื่อยไหม นั่งดูเฉยๆก็เหนื่อย
เมื่อยแค้น
หัวเราะ
หิวน้ำน้ำได้เนี่ย
หัวเราะเหนื่อย
ห้องโอ้
อ๋อแต่ให้นี่
บักอันนี้ถนัดซ้าย
อ้าว แต่คือในเพื่อนมันทำไม
เอาเร็ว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 
ก็อยากหัว
เอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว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 
มัน มันรู้หรือเปล่าอ่ะ ตัวอยู่ฝั่งนู้น
กูก็บอกแล้วมึงบอกว่าถูกไงตอนแรก เอามึง
ไป ไปไป เออโอ้ยเหลือเมื่อย
กูเมื่อยน้ำสู นั่น เขาสกัดมันเอาเร็วเร็วเร็วบอลเขาขาละไป
อ๋อนี่ก็อีกแล้วนี่ก็แล้ว
เอาเร็วกู กู กูมึงเอากู
นี่ก็ ชน ไอ้นิโก้มันชนแหลกเลยเว้ยมันถึงว่าตัวมันใหญ่อ้าวชนอ้าว
เอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว เอาเร็ว
อีกูยังกลัวเลย นิโก้วิ่งชนอย่างเดียว ไม่
มันบ่เจ็บเลยเด้มันตัวใหญ่
เออ นิโก้ไม่เคยสนครับ <laughs> รู้แล้วอาชีพใหม่แม่คืออะไร
ภาคบอล
บอกกองเชียร์ พายายไปคนเดียวทั้งสนามเชียร์ได้หมดทุกกอง เชียร์ได้หมดทุกกอง พายายไปจ้างรับจ้าง
เอา
โอ้
เอาเร็วเร็ว เอาลง หนู เอาดูดูมึงดูมันเตะลูกโทษนะแทนไม่เตะให้เพื่อนนะเอาดู โอ้ยเด็กน้อย
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
มีแมนอืมเป็นตัดหยิกให้อืมดูดู <laughs> ตูด
โอ้ไอเวนไอเวนกูล้มเอาเร็วเร็วเร็วเอาเร็ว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 
พุง
อ้า
เข้าไหม
ไข่แตก
กว่าจะเข้า เอานี่เอานี่เอานี่
เอาเอาเอากันนอกเฝ้าโกไม่โก เอาก็ให้เบรกแล้ว
เอามามากินน้ำ เขาวิ่งมากินน้ำบอกไปเฝ้าโก
ลูกโทษประจำ โอ้ยดูเตะ เร็ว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 สู้เร็วเร็วเร็ว มันไม่ เอาเร็วเร็วสามตัวนี้น้อยไหมเอาเอาโอ้ยเจ็บแล้วโอ้ย